เถระ ศิษย์เก่าศิษย์ใหม่ จากผู้บริหารคณาจารย์ ก็เรียกว่าเกิดไล่ๆกันแรก เป็นการถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณ
โภ ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ พุทธังภะคะวันตังอะภิวา
ครบ หกสิบเอ็ด ปี ในหัวข้อมนุษยศาสตร์กับการพัฒนาพุทธนวัตกรรม เพื่อสร้างสรรค์สังคมที่ยั่งยืน
ใจในการพัฒนาคณะไปสู่อนาคต ที่มีความหมายและสร้างสรรค์ของบุคลากรของบูรพาจารย์ และเพื่อแสดงถึงความสำเร็จและการพัฒนาของคณะ เอฟมนุษย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สาม รางวัล จาก สอง วันก็คือวันที่ สิบเก้า เกิตติคุณและศิษย์เก่าดีเด่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน ห้า ด้าน
มนุษยศาสตร์ ทุกรูปที่มาร่วม ญาติโยมสาธุชน ภายนอก เพราะฉะนั้นคณะมนุษยศาสตร์ ว่า ให้เชื่อมั่นในความเป็นมนุษยชาติ ให้ยึดหลักพระพุทธศาสนา ทีนี้ถ้ามองทั่วไปก็เป็นไทย เราไม่ต้องคิดขนาดนั้นยึดมั่นในเรื่อง อาอย่างจีนอย่างอินเดียเขาสะสมยังไงเขาสะสมเรื่องปรัชญานี่แหละ
ในโอกาสบัดนี้เกล้ากระผม One of the most valuable professor.
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และมนุษยศาสตร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการจำนวนสามท่าน
หมดครับ ว่าว่าจะให้ไว้ ในขณะนี้ พระเดชพระคุณ ศาสตราจารย์ ศาสตราจารย์ องค์อธิการบดีจะทำพิธี
ภะวาติสวาก โตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิ ปัจจตังเวทิตาโพเวนโยเหติสุปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน ชันตุสัพพะโร วินาศตุมาเตภวะตวันตรายโย สุขี กายุโกภวสัพพิติโย วิวัต ตุสัพพะโร
ไปแล้ว เป็นความ ดรพระมหาสุเทพ ศรียา ตั้งแต่ม สี่ สำเร็จแล้ว
รับสมัครแล้วค่ะพระอาจารย์ค่ะแล้วก็อันนี้ก็คือแบบว่าเอากระบวนการมาโชว์นะคะเป็นท่าไม้ตายท่าเด็ดแม่ไม้มวยไทย
คนเดียวกันกับนี้หรือเปล่า
ประเทศไทยค่ะสยาม
ตีเข่าตีเข่าเนี่ยตีเข่า
ว่าในนี้มีทั้งพระสงฆ์นะคะตายแล้วค่ะอาจารย์แต่ว่าค่อนข้างหายากในวิทยาลัยสงฆ์ค่ะ
แต่สมัยอยู่อายุแปดขวบยกเลือก
ตั้งมี
ทางจำปาสักก็มีสวรรณเขตก็มีแล้วก็หลวงพระบางแล้วก็เวียงจันทน์ครับ
จัดซุ้มนิทรรศการและแสดงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นนานาชาติตามลำดับสืบไป
พอ Second Tourism Resort
การจัดโครงการ
สาธยายพระไตรปิฎกสร้างความสามัคคีและส่งเสริมการอยู่ร่วมกันอย่างสุขสงบในสังคม
ที่เป็นบรรพชิตทุกท่านและก็คณาจารย์ที่เป็นคณะ
ปริตังพนัน ตมังมาตาปิตุปาทานังอุตทาราสสังฆโหอนาคุราชกัมมัน เอตัมมังคารโมตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคารโมตมังอารติวิรติปาปามัญจปานาจะสัญญโมอาปมาโตจะธัมเมสุเอตัมมังคารโมตมังคารโว
แด่ท่านประธานครับขอกราบ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พระมหาสุเทพสุทธิยาโนร่วมเสนอผลงานวิชาการรวมทั้งสิ้นสามท่านเป็นมงคลแล้วกระผม ขอเรียนเชิญพระอาจารย์คณบดี
หลายๆสาขาวันนี้อยู่ในออนไลน์ด้วย
In our university or country.
Today I'm very glad and thank you for Prajan for inviting me to
Mind and body. Then we have mind.
มจรในคณะมนุษยศาสตร์และสาขาจิตวิทยาชีวิตและความตาย
และอะไรเป็นข้อค้นพบของเราที่แตกต่างจากคนอื่น การศึกษาพฤติกรรมตามหลักไตรสิกขาของเป็นพฤติกรรมตามหลักไตรสิกขาแล้วก็การควบคุมตนเอง
นะครับผมวันนี้ผมปิยวัฒน์ พลจันทึกนะครับเป็นนิสิตจิตวิทยาชีวิตและความตายนะ
สอดคล้องกับความต้องการของนักเรียนและก็ทักษะที่จำเป็นในอนาคตแล้วก็การประยุกต์ใช้ เอ ไอ
การทำงานมาตลอดหลายปีได้พบเห็นบุคลากรที่เกี่ยวข้อง
และเครื่องมือที่ผู้วิจัยสร้างขึ้น
ทำให้ยั่งยืนมากขึ้น
ค่าของความรู้ตรงนี้มีอยู่ในทุกงานวิจัย
ความแตกฉานเชี่ยวชาญที่มาทำนี่ได้จากพุทธจิตทั้งหมด
คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในวาระครบรอบ หกสิบเอ็ด ปีแห่งการก่อตั้งเป็นที่รวมของวิชาความรู้ที่บูรณาการธรรมและวิชาการสร้างสรรค์บัณฑิตที่มีคุณธรรมและปัญญาเพื่อรับใช้สังคมตามนโยบายของมหาวิทยาลัย ในวิทยาลัยสุขแห่งนี้เราภูมิใจในสาขาวิชาหลัก ภาควิชาภาษาไทยที่สืบสานวัฒนธรรมภาควิชาภาษาต่างประเทศที่เชื่อมโยงโลกใบนี้และภาควิชาจิตวิทยาที่เข้าใจในจิตใจมนุษย์ ทั้งสามภาควิชาล้วนมุ่งมั่นสร้างสรรค์บัณฑิตที่พร้อมด้วยปัญญาและศรัทธา เพื่อก้าวสู่การเป็นผู้มีบทบาทในสังคม ในขณะเดียวกันยังยึดมั่นในคุณธรรมเป็นบัณฑิตที่สมบูรณ์ ตามนโยบายของมหาวิทยาลัย พร้อมที่จะเป็นผู้นำทางด้านปัญญาและจิตวิญญาณ สู่ความสำเร็จในชีวิตและการรับใช้สังคมอย่างแท้จริง เพลงนี้จะเป็นการเฉลิมฉลองความสำเร็จของคณะมนุษยศาสตร์